บ่นอีกแล้ว บ่นอีกแล้วครับท่าน จ่มแต่เช้า จ่มแต่เช้า เรื่องอาชีพไม่พอกัน อาชีพไม่ทั่วถึงกัน คนไม่ค่อยมีอาชีพ หลายคนก็สงสัย คนไทยหรือคนประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นๆ อาชีพไม่พอกัน อาชีพไม่พอกิน อาชีพไม่ทั่วถึงกัน แย่งงานแย่งอาชีพกัน ทั้งงานสุจริตงานไม่สุจริต หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ก็บอกว่าไปค้าขายสิ ค้าขายเล็กๆน้อยๆก็ได้ ที่จริงคนค้าขายก็ไม่ใช่ประสบความสำเร็จทุกคนนะ มีทั้งประสบความสำเร็จ มีทั้งล้มเหลว เจ๊ง เยอะแยะ ไปเอาแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จมาให้ดูไม่ได้ คนที่เจ๊งล้มลุกคลุกคลาน มีเยอะแยะ เป็นหนี้เป็นสินเพราะค้าขาย มีเยอะแยะ สรุปก็คืออาชีพไม่พอกันแหละ การเกษตรก็อยู่ยาก อะไรก็มีแต่แพงๆ ต้นทุนสูง ค่าอาหารกินแต่ละวันนี่มันก็แพงไปอยู่แล้ว คนเราจึงจะไปพูดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่ออะไรเลย เอาให้รอดไปวันๆก็พอแล้ว อาชีพไม่พอกัน แย่งอาชีพทำกิน แย่งที่ดินกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันปกครอง เขาว่า จ่ม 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 บ่นทุกวัน